และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ขณะขับรถผ่านสี่แยกที่มีสัญญาณไฟจราจร ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยการชะลอความเร็วและเตรียมหยุดรถหลังเส้นให้หยุดเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลือง ต้องไม่เร่งความเร็วเพื่อจะไปให้ทันสัญญาณไฟแดง ต้องหยุดรถและรอจนสัญญาณไฟนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นจึงค่อยๆขับรถออกด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรใช้ความเร็วสูง เพื่อป้องกันรถที่ฝ่าสัญญาณไฟแดงวิ่งสวนทางมา ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ส่วนกรณีที่สี่แยกนั้นไม่มีสัญญาณไฟจราจร ผู้ขับขี่ต้องมองด้านซ้ายและขวาอย่างรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีรถวิ่งผ่านมา จึงค่อยขับผ่านทางแยกได้ ทั้งนี้ต้องไม่เปิดใช้สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะข้ามสี่แยก เพราะอาจจะสร้างความเข้าใจผิดแก่ผู้ขับรถรายอื่น จนอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ พบรถโดยสารสาธารณะไม่ปลอดภัยแจ้ง หนึ่งห้าแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ